สวัสดีครับสำหรับพระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้น นักเลงโตหรือ7ชั้นแขนติ่งนะครับ ดูลักษณะของพิมพ์ทรงเนื้อหานะฮะ พอจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นพระยุคต้นยุคกลางนะครับ ก็คือเป็นแม่พิมพ์ที่ชาวบ้านแกะมาถวายสมเด็จโตให้ท่านได้ นำไปกดพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของเนื้อนะฮะเป็นลักษณะเนื้อที่มาจากหินปูนภูเขานะฮะ แล้วก็ผสมกับ มวลสารต่างๆผสมกับผงวิเศษ ผงพุทธคุณผสมกับผงของดินสอพองนะฮะ ลักษณะเนื้อจะแตกต่างกับ เนื้อที่ผสมด้วย ปูนเปลือกหอยนะฮะเพราะว่า ถ้าเนื้อที่ผสมด้วยปูนเปลือกหอยและมี น้ำมันตังอิ้วผสมอยู่ในมวลสารด้วยเนื้อจะออกมีความ หนึกนุ่มเป็นเงามันนะครับส่วนลักษณะของพระองค์นี้ มีลักษณะสีค่อนข้างจะ ด้านๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เห็นชัดเจนว่ามีการเซตตัวของเนื้อพระนะครับ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านหลังเราก็จะเห็นรอยปูไตรอยหนอนด้นนะครับ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ พบเจอน้อยนะฮะเพราะว่าเป็นพระยุคต้น เป็นพระของแม่พิมพ์ชาวบ้านที่แกะถวายสมเด็จโตท่านนะครับ การตัดขอบนะฮะก็ตกแต่งได้ปราณีตนะฮะลบมุมเรียบร้อยนะครับ ด้านในองค์พระก็กดพิมพ์ก็ถือว่าได้ลึกพอสมควรนะฮะเส้นสายต่างๆ ก็ชัดเจนนะฮะ แต่ก็อาจจะขาดความสวยงามเนื่องจากเป็นแม่พิมพ์ของ ชาวบ้านที่แกะถวายนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะเห็นเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเห็นรอยปูไตรอยนอนด้นนะฮะปรากฏอยู่ตรงด้านหลัง ด้านหน้านะฮะลักษณะพิมพ์ทรงก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะแขนจะมีติ่งอยู่สองข้างนะฮะถ้าเป็นพระยุคปลาย แม่พิมพ์ก็จะแกะได้งดงามชัดเจนกว่านี้นะครับอันนี้เป็นพระยุคต้นยุคกลางนะฮะ ภาพนี้ถ่ายด้านหลังด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะ เราจะเห็นพื้นผิวที่ไม่ราบเรียบนะครับ เห็นผลึกแคนไซต์ขึ้นมานะครับ ยังเห็นพวกเศษถ่านเศษลักปรากฏอยู่นะฮะ ด้านในเนื้อก็มีจุดดำจุดแดง ซ่อนอยู่ ความเป็นธรรมชาติของพื้นผิวเป็นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ เป็นลักษณะสีของน้ำลักนะฮะที่คุมไว้นะครับ เส้นซุ้มมีการเซตตัวนะฮะพื้นผิวมีสูงมีต่ำนะฮะ มีร่องรอยของน้ำลักเก่าที่คุมไว้ มีผลึกแคนไซต์ขึ้นมานะครับ ที่เราเห็นเป็นจุดแบบนี้นะเป็นผลึกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายด้านบนนะฮะ ก็มีเส้นสายที่ขยุกขยิกนะฮะซึ่งเกิดจากการเซตตัว บริเวณฐานต่างๆก็ มีเส้นสายลักษณะ ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ในเนื้อก็เห็นมวลสารพวกจุดดำจุดแดง อันนี้เป็นหัวเข่าขวาอันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ เส้นของซี่โครงหรือรากฟันก็ยาวมาจรดวงแขนนะฮะ เส้นของแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเส้นสายขยุกขยิก อกเป็นอกตลอดนะฮะ แล้วก็ความผอมทำให้ หนังหน้าท้อง แบนราบไปติดกระดูกสันหลังนะฮะ แขนจะมีติ่งอยู่สองข้างนะฮะ ประเกศยาวไปจรดซุ้ม พระพักก็ลักษณะกลมนะฮะ พระกันมีสองข้างมีลำคอด้วยนะครับ เนื้อมีสูงมีต่ำนะฮะ มีจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อ เรามาดูองค์พระองค์จริง ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากพระพักตร์นะฮะ อันนี้เป็นเส้นของพระกัน พระพักตร์ก็มีลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏ มีจุดดำจุดแดงอยู่ในเนื้อ พื้นผิวมีสูงมีต่ำ พระศอหรือลำคอก็มีค่อนข้างจะสูงนะฮะ ยาวไปจรด หน้าอก วงแขนตีโค้งมีติ่งสองข้างนะฮะเส้นของซี่โครง ก็ยาวไปจรดวงแขนนะฮะ เป็นพระยุคต้นยุคกลางนะฮะแม่พิมพ์ ของชาวบ้านที่สร้างถวายสมเด็จโตท่านนะครับ ดังนั้นจึงขาดความงดงาม ไม่เหมือนแม่พิมพ์ที่แกะด้วยช่างหลวงนะฮะ มีรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาติของเนื้อพระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะดูตำแหน่งไหนเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ ในเนื้อก็มีมวลสารซ่อนอยู่นะฮะ ตำแหน่งนี้เป็นลักษณะสีแดงของดินกำแพงนะครับ องค์นี้ถือว่าความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน แล้วก็พุทธศิลป์เป็นลักษณะของพระยุคต้นยุคกลาง ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากชาวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็จดน้ำยาเช็คกับแคนไซต์กันครับ บริเวณด้านหลังนะฮะ พื้นผิวมีสูงมีต่ำนะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ มีรอยแตกรอยหนอนด้นนะฮะ เราเห็นผลึกแคนไซต์ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ มีดินกำแพงนะฮะเห็นจุดดำจุดแดงด้วยนะครับ มีสีดำของพวกเศษลักเศษถ่าน เศษ ก้านธูปเผานะฮะ เศษของตะไบพระกิ่งก็ปรากฏอยู่ในเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์เพื่อพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ พระสมเด็จที่มีส่วนผสมหลักในการสร้างคือปูนนะฮะ แล้วก็ มีอายุเก่าถึงยุคเวลาหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะ เป็นเม็ดกลมบน ผิวพระนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่ นะฮะเป็นพระใหม่พระเรซินพระปูนพลาสเตอร์ พระที่ไม่มีส่วนผสมของปูนนะฮะเวลาหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจายไปตามพื้นผิวนะฮะไม่เกาะเป็นเม็ดกลม เดี๋ยวจะหยดตรงนี้นะครับ ตอนนี้หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ กำลังเคลื่อนกล้องไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยา น้ำยา เราสามารถทำเองได้นะฮะโดยใช้ น้ำส้มสายชูกลั่น 5% นะฮะประมาณ1ส่วน ผสมกับน้ำสัก4ส่วนนะฮะ แล้วก็นำมาหยดเช็คพระของท่านได้เลยนะครับ มวลสารก็โอเคนะฮะ นี่ก็ดินกำแพงนะครับ จุดดำจุดแดงก็เห็นค่อนข้างจะเยอะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะมีร่องรอยของน้ำลักคุมไว้นะครับ น้ำยานะฮะ เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายไปไหนเลยนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆอันนี้เราหยด น้ำยาลงไปประมาณสัก20 วินาทีนะครับ ก็ ถือว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระก็คือปูนเปลือกหอยหรือปูนที่นำมาจากภูเขาหินนะครับ ก็ ตรงกับตำรับตำราโบราณท่านได้บันทึกไว้ว่า พระสมเด็จ ก็คือพระปูนปั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ ดูด้านบนนะฮะ การดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะต้องคอยปรับโฟกัส เพราะว่า ถ้าพื้นที่พื้นผิวต่างระดับกันนิดเดียว ภาพก็จะเบลอนะครับ ก็มีการเซตตัวชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะของเนื้อที่มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อเป็นปูน จากภูเขานะฮะ แล้วมานำมาเผา เนื้อค่อนข้างจะ ด้านนะฮะ ว่าเนื้อปูนจากหอยนะครับ อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ พื้นผิวมีสูงมีต่ำนะฮะสีน้ำตาลเป็นส่วนที่ต่ำสีขาวใสเป็นส่วนที่สูง องแขนนะฮะ มีความเป็นธรรมชาตินะฮะเนื้อมีการเซ็ตตัว แขนติ่งนะฮะ รากฟันหรือซี่โครงนะฮะยาวมาจะหลด หน้าตักหรือวงแขนตรงนี้นะครับ พื้นผิวก็มีคราบไคลความเก่าเกาะติดอยู่นะฮะ แสดงว่าพระองค์นี้ถูกเก็บในพื้นที่เปิด ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในหีบนะฮะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้นนักเลงโตหรือ7ชั้นแขนติ่งนะฮะ เป็นพระยุคต้น ซึ่งพบเจอน้อยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ